สวัสดีแฟนๆ EXCAVATOR THAILAND ทุกๆท่านนะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่กันที่บ่อทราย รัตนปราโมทนะครับ ซึ่ง เป็นบ่อที่มีเครื่องจักรเยอะนะครับ แล้วก็ หลากหลายค่ายครับมีทั้งซานี่ทั้งโกเบ แล้วก็วันโวนะครับ ส่วนอีกบ่อหนึ่งก็มีพวกดูซานอะไรพวกนี้ครับ ก็คือหลากหลายครับ เปิด รับเยอะมากนะครับ ก็ขออนุญาตเฮียแกแล้วแกบอกว่าถ่ายได้เลยนะครับนะมาถ่ายก็ลองมาดูนะครับ ว่ามีเครื่องจักรอะไรบ้างไป ก็นี่ครับซานี่ SY 200C ตัวนี้บุ้งกีคนละสเปคกันกับ ที่แถมมากับตัวรถนะครับ อันนี้น่าจะเป็น เหมาะกับงานหินนะครับ งาน heavy นะครับ เนี่ยครับบุ้งกี เป็นของซานี่เลยนะครับ แต่ว่าเป็นคนละสเปคกับ ตัว SY 200C ที่พื้นฐานของตัวรถแล้วก็โคเบโก้นะครับMark II ตัวนี้นะครับ คันนี้ Mark 10 ครับนี่จอดอยู่ตรงนี้ แล้วก็นู่นครับวันโว EC 210B นะครับนายเฮีย แกเป็นคนขับเองเลยนั่นนะครับ ซึ่ง ก็ ตอนนี้น่าจะทำเครื่องอยู่ครับเครื่อง ดูดทรายนะครับ ก็เดี๋ยวไปรอดูทำงานเลยครับผม เราก็มาชมกันต่อนะครับ อันนี้หลังจากที่ขึ้น มาจากบ่อข้างล่างที่ ไปดูซานี่ทำงานมานะครับ คราวนี้ก็ นี่ครับ รถดัมเนี่ยจะมาเทดัมลงบริเวณรางนี้นะครับ แล้วก็จะมีพี่ๆนะครับ คอยฉีดน้ำ นะครับ เอาทรายลงไปนะครับ แล้วก็ ตัวเครื่องเนี่ยก็จะทำการดูด ทั้งดินทั้งทรายครับ ขึ้นไปบนโม่ นะครับ แล้วก็ ปล่อยทรายนะครับ ให้ไหลลงในบ่อ แล้วก็ตัววันโว EC 210B นะครับ ก็จะทำการตัก นะครับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่ง นะครับ โอ้โห พอเห็นวันโวตัวนี้แล้ว ท่านผู้ชมครับบอกเลยว่า นี่มันฝาแฝดกับ SDLG ชัดๆเลย <laughs> เหมือน SDLG แบบยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ เนี่ย แค่สีไม่เหมือนแค่นั้นเองครับ เป๊ะเลยท่านผู้ชม นะครับสำหรับ วันโว นะครับ EC 210B ตัวนี้นี่ ขับเคลื่อนด้วยขุมกำลังเครื่องยนต์วันโวนะครับ รหัส D6D ครับ159 แรงม้า ปั๊มคาวาซากิ K3V นะครับ ช่วงล่างคันนี้เป็นแบบ 7/2 นะครับ roller 7 ลูก carrier 2 ลูก ใบ track 80 เซน นะครับ แล้วก็ นี่ครับ หยุดไลน์ผลิตนะครับตัวนี้ไม่มีขายไม่มีจำหน่ายเป็นมือหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่า หยุดรายการผลิตเนี่ยไปเมื่อปี 2015 ครับ ถ้า 2022 ก็ หยุดรายการผลิตตัวนี้ไป ทั้งหมด 7 ปีแล้วนะครับสำหรับ EC 210B ครับตอนนี้ที่มาแทนในตลาดบ้านเราก็จะเป็น รหัส D Series นะครับเป็น EC 200D นะครับ 210D 220 นะครับไปจนถึงรุ่นใหญ่ๆนะครับจะเป็น D Series หมดแล้วนะครับ นะตัว B Series เนี่ยหมดไปแล้ว นะครับแล้วก็รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับจากอีตันไทยที่เอาเข้ามาทำตลาดก็ เป็นค่ายน้องนะครับต้องเป็นเรียกว่าเป็นค่ายลูกแล้วกันค่ายลูกของวันโวนั่นก็คือ SDLG นั่นเองครับ ซึ่งSDLG นี้นะครับ จะมีโปรเจกต์นะครับ สิ้นเดือนนี้จะมีโปรเจกต์อะไร ที่บ้านผม ท่านผู้ชมต้องคอยติดตามชมให้ดีนะครับนี่ครับอันนี้พอได้ทรายมาจากข้างบนนะครับก็ นะครับได้ทรายมาจากข้างบน ก็จะเทใส่ดัมนะครับแล้วก็ฉีดอย่างนี้นะครับฉีด ไล่ทรายนะครับ แล้วก็เครื่องใหญ่ก็จะดูดไปใส่โม่นะครับ มันก็จะคอย เช็คอยู่นะครับ ในระหว่างนั้นเนี่ยก็จะมี รถนะครับมารับทราย นะครับ เฮียแกก็ต้องไปขับโกเบนะครับ นะเพื่อตักทรายใส่รถ อีกทีหนึ่ง ครับมีรถเข้ามาซื้อทราย โอ้สุดยอดจริงๆครับ นะ ขยันมากครับ เป็น อย่างเงี้ยครับ แล้วแกขับได้ทุกอย่างครับ ขับรถได้ทุกคันนะ แล้วลงไปบ่อนะครับเหมือนเดิมเมื่อกี้ นี่ครับแล้วก็จะฉีดไล่ทรายแบบนี้นะครับ ฉีดไล่ทรายนะครับแล้วเครื่องก็จะดูดขึ้นไป ตัวนี้มีรถมาจอดอยู่นะครับ พอฉีดอย่างเงี้ยพอช่วงไม่มีคนฉีดนะแกก็จะเกลี่ยๆครับ ครับแกก็จะเกลี่ย ดินมาให้โดนน้ำนะครับแล้วเดี๋ยวมันก็จะไหลลงไปข้างล่าง แต่เอาหินไม่อยู่ครับหินใหญ่เยอะมาก เนี่ยแกบอกว่าหินใหญ่เยอะนะครับ เนี่ยไอหินที่คัดขึ้นกองตรงหลังหัวฉีดน้ำ นี่คือก้อนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ ที่คัดขึ้นมาแล้ว ต้องเอาEC 210B มาคอยเขี่ยนะครับ เด็ดฟันปีศาจทุกคันนะครับที่นี่ นี่ครับ พอเห็นเครื่องแบบนี้แล้วผมนึกถึงสมัยทำพลอยเลยท่านผู้ชม นึกถึงสมัยทำพลอยแถวบ้านเลยนะครับ จะ ตักดินรถ แมคโครจะตักดินมาเทใส่ นะครับ แล้วก็จะฉีดน้ำใส่แร่เงี้ยครับ แล้วก็ ตักใส่แยกแล้วก็แยกร่อนแยกหินแยกชั้นนะครับ แล้วก็ไปหาพลอยกันอีกทีนะครับ เหมือนเป๊ะเลยนะ ก็รอดูนะครับ แต่ว่าอยู่ใกล้ไม่ได้นะ เพราะว่า มัน กระเด็นนะครับ แป๊บเดียวเลอะหมดเลยครับท่านผู้ชม ลายพลอยเลยครับ ฝุ่นน้ำนะครับมากระเด็นใส่นะครับ เนี่ยครับค่อยเกลี่ยนะครับ เจอหินใหญ่แกก็ต้องตักขึ้นเนาะ เพราะว่าไม่เดี๋ยวมันเข้าไปตันนะครับ อ่ะ ไปต่อ รถ10 ล้อมารับ เนี่ยเอา มาซื้อทราย ก็ไปขาย มารับทรายนะครับ ก็ต้องไป ครับนู่นนะครับ ก็ ไปขึ้นเจ้า มาร์คเทนต่อนะครับ ตักทราย สุดยอด ขับ2 คันเลยนะครับ โอ้ ขยันมากครับ โอ้ครับ แกไปขับมาร์คเทนต่อนะครับ ตรงเนี้ยฝุ่นทรายมันยังมีอยู่ นะครับเนี่ยผมไม่กล้าขึ้นมาครับ นะครับเพราะว่าช่วงนี้ครับมันเป็นละอองขึ้นมาครับ นี่ครับ EC 210B โอ้โห นี่มัน นะครับ เงาะยังไม่ถอดรูปนะครับหน้าถอดกลายมาเป็น SDLG ในปัจจุบันนี้นะครับนี่ครับ เป๊ะเลยท่านผู้ชม นะ นี่ถ้าทำสีเหลืองทั้งคันเนี่ยก็ใช่เลยครับ <laughs> ตอนนี้ก็ต้องระวังฝุ่นน้ำหน่อยครับเขาเรียกฝุ่นน้ำอ่ะมันเป็นละอองเกล็ดๆขึ้นมาพอมันมาแล้วมันติดอ่ะเต็มเสื้อเต็มกางเกง เต็มไม่นี่หมดเลยนะครับมันก็ อันนี้ไม่ได้เนาะมาล้างออกยาก ครับเนี่ยมาร์คเทน นะครับตักทรายใส่รถ นะ เนี่ยครับ นะ ไปเดี๋ยวไปรอดูตรงนู้นก่อน ครับไปรอดู ก็ มาอีกแถมหนึ่งคลิปนะครับก่อนที่จะเดินทางกลับ เดี๋ยวผมไปธุระต่อนะครับ ฟูโซ่ ครับค่อยๆ นะครับเทลงในรางนี้ครับ เกลี้ยงนะครับเรียบร้อย เตรียมไปต่อนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม ก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ดูแล้วถูกใจก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ EXCAVATOR THAILAND ด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับผม สวัสดีครับ